ผมว่าเรื่องการเสนอนายกเสียงข้างน้อยเนี่ย หลายๆพรรคก็ยืนยันตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่า ไม่ได้ไม่ไม่ได้เสนอนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดก็ไม่ได้ยินว่าจะมีการเสนอ เสียงข้างน้อยนะครับครับ
เหมือนตอนนี้ซุ้มเสียงเขายังเสนอคุณ ยังยังเสนอคุณพิธาในรอบสองเนี่ย จะลงมติอะไรยังไง แล้วก็มองเรื่องสวที่เขาเสนอว่าญัตติเป็นญัตติซ้ำเนี่ยฮะ มองยังไงฮะ
คือ ผมยืนยันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับตั้งแต่แรกๆเลยนะครับว่าการเสนอนายกรัฐมนตรีเนี่ย ควรจะเสนอครั้งเดียวเพราะว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยผมคิดว่า ทุกพรรคการเมืองหรือว่าสสสวเนี่ยก็ทราบวิสัยทัศน์ของของคุณพิธาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งแรกก็ไม่ผ่านแล้วเสียงก็ ห่างขาดไปเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันก็ มันก็ควรเสนอครั้งเดียวแล้วก็เปิดโอกาสให้กับพรรคอันดับสองหรือสาม ในการเสนอ นายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย มันก็เสนอไปเรื่อยๆอย่างนี้ผมคิดว่ามันก็เสียเวลาสภานะครับส่วน ในกรณีที่ทางท่านสวบอกว่าในเรื่องญัตติเสนอซ้ำไม่ได้เนี่ยตรงนี้เป็นข้อกฎหมายเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูนะครับว่า ว่าว่ามันเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวต้องไปดูต้อง
ที่รัฐมนตรีบอกว่าควรจะเปิดให้พรรคอันดับสองเนี่ยฮะพรรคอันดับสองนี่ควรต้องเลิก เอ็ม โอ ยู เลยเปล่าหรือยังต้องเอาก้าวไกลไว้อยู่อะครับ
คือผมผมไม่อยากไปก้าวล่วงกับกับกับท่านเนี่ยนะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย เรารู้อยู่แล้วผมเข้าใจว่าสสทุกพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคที่จะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านนะครับก็ทราบข้อมูลในเชิงลึกอยู่แล้วนะครับว่าวันนี้ถ้ายังมีพรรคก้าวไกลอยู่ในร่วมรัฐบาลเนี่ย ผมคิดว่าสวก็ก็ไม่ไม่โหวตให้อยู่แล้วนะครับเราก็รู้อยู่นะครับแล้วก็ จะมาอ้างเรื่องสิบสี่ล้านเสียงก็ควรจะเลิกอ้างแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมคิดว่าพี่น้องคนไทยตั้งหกเจ็ด หกเจ็ดสิบล้านคนนะครับแล้วในผมเชื่อว่าในสิบสี่ล้านเสียงก็มีหลาย เป็นล้านน่ะที่ที่แบบไม่อยากเห็นการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพรรคท่านก็รู้อยู่แล้วว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้เพราะอะไร ในเมื่อท่านไม่ถอยเนี่ย ฝั่งอื่นก็คงไม่ถอยเช่นเดียวกันนะครับ
อ่าแล้วแล้วรวมรวมรวมไทยนี่รวมกับเพื่อไทยได้ไหมถ้าเขาล้ม เอ็ม โอ ยู แล้วอะ
ผมคิดว่าต้องต้องคุยกันในพรรคนะครับต้องคุยกันในพรรคนะครับ ผมมองว่าวันนี้การเมืองสถานการณ์การเมืองมันมันเปลี่ยน เปลี่ยนเงื่อนไขไปเยอะนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยทาง หลายๆพรรคก็ ผมว่ามันพูดจากันได้มากขึ้นแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลเก่าเราก็ยังคุยกันตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะในช่วง ก่อนประชุมครม.หลังประชุมครม.ก็มีการคุยกันติดตามข่าวสารบ้านเมืองกันตลอดนะครับ
ช่วงเวลาไหนที่คิดว่าพรรคขั้วรัฐบาลเดิมควรจะมีโอกาสที่จะเสนอ นายกรัฐมนตรีลงแข่งได้แล้วครับ
คือถ้าพรรคอันดับหนึ่งสองไม่ได้เนี่ยก็เป็นสามถูกไหมครับ
ครับผม
มันก็เป็นความชอบธรรมของพรรคภูมิใจไทยนะครับ ซึ่ง ผมว่าโดยส่วนตัวนะฮะความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย ท่านรองนายกอนุทินก็เป็นนายกได้เนี่ยถูกไหมครับ
นั่นหมายความว่าถ้าผ่านวันที่สิบเก้านี้ ยังไม่ได้นายกเนี่ยหมายถึงว่าถ้ารอบหน้ามีการโหวตก็คือควรถึงเวลาแล้วใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าไม่ควรใช้เวลานานเกินไปเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเราอย่าหลอกตัวเองดีกว่านะครับวันนี้ผมเชื่อว่า ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าการเมืองเนี่ยมันจะเดินไปในทิศทางไหนนะครับและก็ การ เดินเกมในลักษณะสองขาที่ ฝั่งหนึ่งก็ไป ขอเสียงสวแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีมวลชนไป ไปบูลลี่ไป ล่าแม่มดอะไรต่างๆเหล่านั้นหรือ จะมีการปลุกม็อบลงถนนตรงนี้ผมคิดว่ามันมันไม่ควรแล้วเพราะว่าเราน่าจะเข้าใจระบบการเมืองแล้วก็ คือถ้าไม่ได้เนี่ยมัน ท่านก็เป็นฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยก้าวไกลทำหน้าที่ได้ดีนะครับในการตรวจสอบรัฐบาลนะครับผมเชื่อว่าถ้าท่านถ้าท่านทำหน้าที่ฝ่ายค้านเนี่ยผมคิดว่าบางครั้งเนี่ยการเมืองมันอาจจะ รอบหน้าท่านอาจจะมามากกว่าเดิมก็ได้เราไม่รู้ไงถูกไหมครับเพราะว่าผมดูว่าท่านเชี่ยวชาญนะครับ ในเมื่อกลไกมันเป็นแบบนี้ท่านตั้งท่านเป็นนายกไม่ได้ก็ก็ปล่อยให้การเมืองมันเดินของมันไปอย่าไป ปลุกกระแสมวลชนลงถนนผมคิดว่าวันนี้เราบ้านเมืองมันมีความสงบนะครับแล้วก็หลายๆอย่างกำลังดีขึ้นนะครับในสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้ได้วางรากฐานไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันควรที่จะ ค่อยๆพูดจากันนะครับแล้วก็ รักษาประเทศไว้ดีกว่านะครับแล้วก็รักษาความสงบของประเทศไว้ดีกว่านะครับ
การ